นี่นี่เข้าข้างหลังเลยเออลงเลย
เออได้ยินไหมเออชัดมาก
เฮ้ยพี่เอาไปข้างนี้ได้ไหมเออปากข้างเดินเนาะเออ
ฮะฮะ มันเล็กอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวน้องออกเฮ้ยยก
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะ คุณผู้ชมในวันนี้มีในส่วนของการจัดงานยกเครื่องเพื่อไทย ยกเครื่องประเทศไทย โดยมีการกล่าวปาฐกถาโดยหัวหน้าพรรคนะคะ คุณแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์พร้อมกับแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังการ ปาฐกถาบนเวทีด้วยซึ่งขณะนี้ พิธีการแล้วก็งานด้านในในการเปิดตัวผู้สมัครเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกสักครู่ค่ะคุณแพทองธารจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค เชิญคำถามจากสื่อมวลชนอ๋อตรงนี้เลย ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ก็มีการประเมินต่างๆนานาในทุกๆช่วงของการเข้าสู่โหมดเลือกตั้งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขอรับคอมเมนต์ทุกอย่างไว้นะคะ แล้วก็ถ้าประเมินมาการประเมินผลออกมาไม่ค่อยดี เราก็มีโอกาสที่จะปรับปรุงค่ะ แต่อันไหนที่ดีแล้วเราก็จะทำให้มันยังดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยกำลังวางแนวทางแนวทางการเลือกตั้งให้มั่นคงแล้วก็แข็งแรง ให้รู้สึกว่าคนที่ support พรรคก็มั่นใจ และคนที่เป็นสสอยู่ในปัจจุบันก็มั่นใจค่ะนี่คือหน้าที่ที่เราทำอยู่ค่ะ เราก็ ทำอย่างสุดความสามารถนะคะ ถ้าพูดตัวเลขตอนนี้อาจจะยังเร็วไปค่ะ ค่ะ คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้บนเวทีนะคะว่าเราพยายามให้ความมั่นใจกับทุกๆคน แล้วก็คนที่ยังอยู่กับเราก็ยังอยู่กับเราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่วันนี้ที่เปิดตัวแล้ว ในระยะเวลาที่ยังไม่ประกาศวันเลือกตั้งด้วยซ้ำเนี่ยก็เป็นการแสดงความพร้อมของพรรคเราค่ะ ว่าสสก็ยังพร้อมที่จะสู้ด้วยกันต่อไป ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะบางทีเลือดเลือดที่ไหลหรืออะไรเนี่ยมันก็มีเลือดเลือดใหม่ไหลเข้ามาเหมือนกัน แต่เราต้องคงอุดมการณ์แล้วก็คง ดี เอ็น เอ ของเราไว้นะคะ นั่นก็คือการทำนโยบายเพื่อจะให้ประชาชนกินดีอยู่ดีค่ะ อย่างวันนี้เองนะคะก็เป็นความตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนเกิดความเชื่อมั่นนะคะ อย่างที่บอกว่าเลือดที่ไหลอะไรไปมาเนี่ยเราคิดว่าวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าเราเปิดมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งก็มั่นใจว่าเป็นความเชื่อมั่นหนึ่งที่ให้สสได้รู้ว่าเราไปต่อแน่นอน และเราก็เต็มที่แน่นอนค่ะ ค่ะ เราเป็นรัฐบาลมานะคะ ถ้านับของนายกเศรษฐาด้วยก็สองปีนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าการทำนโยบายต่างๆติดขัดที่อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลสองปี เราได้เห็นหมดแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้นโยบายสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรา เอ่อจะหาเสียงด้วยนโยบายครั้งต่อไป เรามั่นใจแน่นอนว่าต้องสำเร็จทันเวลาค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ แน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะมาเปิดตัวในวันนี้ยกเครื่องพรรคเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยในวันนี้ เราสรุปบทเรียนจึงออกมาเป็นขั้นตอนต่างๆที่นำเสนอไปวันนี้นะคะ แล้วเราก็มีการแบ่งกลุ่มกระจายอำนาจ ในเรื่องของยุทธศาสตร์ให้ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ ก็จะมีความเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้น พอคนในพรรคมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น มีส่วนในการขับเคลื่อนพรรคมากยิ่งขึ้น นั่นแหละค่ะ มันทำให้เราเป็นเอกภาพ แล้วก็มั่นคงมั่นใจ แล้วก็มีส่วนในการรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ อ๋อ มันมีหลายอย่างที่เป็นบทเรียนตลอดระยะ ยี่สิบ กว่าปีของพรรคเราที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้ทันสถานการณ์ เปลี่ยนให้ทันโลกทันคน คนในพรรคของตั้งแต่วันนั้นด้วยตัวของคนคนเองเนี่ย สถานการณ์เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนคนเราก็เปลี่ยนเช่นกัน เพราะฉะนั้นการปรับตัวการรับฟังความคิดเห็น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงอีกกี่ร้อยครั้ง ถ้าเรารับฟังซึ่งกันและกัน ใช้ความคิดของกันและกันร่วมมือร่วมก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ดิฉันคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะแข็งแรง และพร้อมที่จะก้าวต่อค่ะ จริงๆแล้วเราต้องสร้างยุทธศาสตร์เพื่อแข่งขันกับทุกพรรคอยู่แล้วนะคะแล้วเราต้องแสดงจุดยืนของเราให้ได้ว่าถ้าเลือกเราเราได้อะไรบ้างสสของเราทำหน้าที่ผลักดันนโยบายได้อย่างไรบ้างอันนั้นคือแก่นสารที่สำคัญค่ะเกมการเมืองก็เป็นเกมการเมืองแต่ประชาชนต้องไว้ใจให้ได้ว่าเลือกแล้วจะทำประโยชน์ให้เขาอย่างแท้จริงค่ะ
หัวหน้าพรรคคะขออนุญาตถามถามถามคำถามหนึ่งค่ะคือในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยค่ะ เราจะให้ความหวังสสแล้วก็ผู้สมัครอย่างไรบ้างคะในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าความรู้สึกความรู้สึกของผู้สมัครแล้วก็สสหลายคนเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คงคิดไปแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็ลำบากแล้วในความเชื่อมั่นของประชาชน
การเดินต่อไปข้างหน้าของเราเนี่ย ไม่ได้ลำบากอย่างกระแสข่าวที่ออกมานะคะการที่ดิฉันเองเป็นคนได้คุยกับสสในแต่ละพื้นที่เองสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจก็ได้ปรับความเข้าใจและสิ่งแนวทางไหนที่ดิฉันเองอยากจะอธิบายดิฉันก็ได้อธิบายแล้วก็เกิดความเข้าใจในระหว่างพรรคอย่างที่บอกค่ะพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นแค่พรรคการเมืองเหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นเราเองได้สื่อสารซึ่งกันและกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทางสื่อมวลชนอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าไม่ได้ทราบว่ามีการพูดคุยนะคะแต่ว่าที่ดิฉันเข้าพรรคทุกวันดิฉันก็ทยอยคุยกับสสทุกวันทุกพื้นที่ค่ะคุยเองนะคะเพื่อจะให้รู้ความตั้งใจอย่างแท้จริงค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
อ่าท่านนายกครับ อ่าขอ ตอนนี้ครับมันมีบางนามสกุลนะฮะที่ย้ายไปพรรคอื่นแล้ว
อะไรนะ
มีบางนามสกุลที่คุณพ่อย้ายไปพรรคอื่นแต่ลูกยังอยู่ที่นี่เราจะบริหารจัดการยังไงอะครับ
ก็ถ้ามีคนในครอบครัวย้ายไปพรรคอื่นเราก็ขอให้คนที่อยู่พรรคเราเชิญชวนให้เขากลับมานะคะ เราก็พูดจริงๆค่ะก็เชิญชวนดิฉันขอเชิญชวนผ่านไมโครโฟนนี้ด้วยเลยกันนะคะว่าบ้านของเรายังอบอุ่นยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะถึงตอนนี้ยังพูดแต่ผู้แทนผู้ก่อตั้งพรรคไม่ได้นะคะแต่ว่าก็มั่นใจค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันเชื่อในหัวใจ ของคนที่อยู่กันมานานและมีความรู้สึกว่าต้องย้ายออกไปบางทียังไม่ได้พูดคุยกันนะคะดิฉันยินดีที่จะพูดคุยแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
กรณีแคนดิเดตที่บอกว่ามีแล้วอะครับตอนนี้ทาบทามไว้หรือยังครับ แคนดิเดตที่บอกว่ามีจะเปิดตัวในเวลาที่เหมาะสมตอนนี้มีการพูดคุยทาบทามไว้บ้างหรือยังครับ
ต้องมีแล้วสิคะต้องมีแล้วสิคะ
เวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่ครับ
แต่ยังไม่บอกเป็นความลับเพราะว่าสื่อมวลชนจะได้ตื่นเต้น สื่อสามคนมีจากตระกูลชินวัตรไหมไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
ขอบคุณครับ อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ตอนนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ ท่านสื่อมวลชนครับ ในฐานะที่ผมได้รับ เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับ ก่อนที่ผมจะได้รับการแต่งตั้งนี้ อยากจะเรียนว่าผมอยู่กับพรรคไทยรักไทย นะครับมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับจนมาถึงปัจจุบันกลับมาใหม่อยู่ที่นี่ ผมรู้จักสส ที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาจำนวนมาก นะครับ และผม ได้มีการ ดูข้อมูลนะครับจากกระแสโซเชียลมีเดียทั้งหลาย นะครับแล้วได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หลังจากที่ทาง พรรค ประชาชนเป็นสนับสนุนให้ท่าน อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเลขทางโซเชียลมีเดียออกมาชัดเจนว่ากระแสทางพรรค ก้าวไกลประชาชนจะตกลงอย่างมาก และที่ผ่านมา ทางพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตของเรา เป็นการชนกับทางพรรค ประชาชนโดยตรง เพราะฉะนั้นการที่กระแสเขาตกลงนะครับเราก็จะได้ตัวผู้สมัครเพิ่มเติมขึ้นมาชนะเขาที่แพ้กันเล็กน้อยนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับไม่ใช่ว่าท่านลองคอยดูตอนเลือกตั้งผมตั้งเป้าหมายว่า สองร้อย บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ว คอยไปพิสูจน์กันครับตอนเลือกตั้งนะครับ แล้วที่บอกกระแสที่บอกออกไปเนี่ยนะครับทุกคนตอนเนี้ยทางเมื่อท่าน หัวหน้าพรรคยืนยันสู้เต็มที่ แล้วเขาก็มาถามผมว่าท่านสมศักดิ์ก็อยู่ไหม ผมบอกอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น ลองดูว่าพิสูจน์คำพูดผมครับว่าเป็นเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ
ขอกลับมาบ้าง
ครับ
ดิฉันมีความภูมิใจที่ได้แต่งตั้งท่านสุริยะนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเป็นการให้สัมภาษณ์ของนางสาวแพทองธารนะคะ ภายหลังจากที่ ทางเจ้า มีการแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชมปาฐกถานะคะสำหรับยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยซึ่งนางสาวแพทองธารก็ให้สัมภาษณ์นะคะถึงความมั่นใจในการเลือกสส สมัยหน้านะคะคุณผู้ชมว่าพรรคมีความพร้อมในการไปต่อนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ มีการเปิดตัวไปกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนเลือดที่ไหลออกอย่างสสที่มีการย้ายพรรคในส่วนนั้นเองเนี่ยก็มีการเชิญชวนให้ใครที่พ่อไปอยู่พรรคหนึ่งลูกอยู่พรรคหนึ่งเนี่ยก็ให้กลับมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยได้ยินดีต้อนรับกลับบ้านบ้านของเราอบอุ่นเสมอนะคะแล้วก็ มีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าการเลือกตั้ง ตามกำหนดการเนี่ยคุณผู้ชมการยุบสภาเนี่ยตามที่ไทม์ไลน์ของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าจะมีการยุบสภาภายในสี่เดือนซึ่งจะจบในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะคะสำหรับการยุบสภาดังนั้นทุกพรรคการเมืองจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนี่เป็นพรรคเพื่อไทยที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสไปแล้ว กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะคะคุณผู้ชมซึ่งส่วนใหญ่ก็มีทั้งผู้สมัครที่เป็นหน้าเก่าในสมัยที่แล้วแล้วก็รวมไปถึงมีผู้สมัครหน้าใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องติดตามกันสำหรับการเลือกตั้งในสมัยหน้าด้วยนะคะคุณผู้ชมทิศทางของทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็รวมไปถึง พรรคการเมืองอื่นๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าต่อไปอย่างไรที่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะสริตาเรืองจิต Reporters รายงานค่ะ